ขออนุญาตเด้ออันคุณยายชื่อคุณยายหยังก็ครับ
แม่สำ
แม่สำเนาะ
จันขุดแก้วจ้า
จันโคตรแก้วเนาะเป็นเผ่าหยัง
เป็นเผ่าหยอเด้
ญ้อบ่บ่แม่นโซ่เนาะ
บ่
เป็นญ้อ
ฉันเป็นโสเป็นเป็นหยอจ้ะ
เอาเว้าญ้อเลยเด้อบ่ต้องเว้าภาษาภาคกลางกรุงเทพเด้อ
เออ บ่ ยายก็เว้าหยอจังซี่
เออเออเออ อันยายปีนี้อายุเท่าใดแล้วครับ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าปี
ไผสอนวิชาอันหมอตำแยหมอเอาลูกออกนี่ให้
แต่ก่อนนั้นเนาะ ย่าเป็นแม่ตะเม ย่ายายนี่ยายของผัวนี่แม่ของผัว
อืม เออ
เรามาเอาลูกออกนะนะ เอาล
โดยู
กออกผัดเพิ่นเฮ็ดจังสันจังสีเรายายตะกี้ก็มันจำเป็นเนาะบ่มีหมอตะเมได้
บ่มี
บ้านนี้รถ
บ่มีโรงพยาบาลบ่มีอนามัย
เออบ่มีโรงพยาบาล
แล้วเฮ็ดได้ใดบัดนี้
แล้วบัดเขาเจ็บท้องแล้วบัดนี้เจ็บท้องเลยย่าก็ค้ำยายก็ไปค้ำเขาคันมันจะออกแล้วมันบ่ยากได้
อืม
หัวหน้ามันบ่มันอยากออกมันบ่ยากได้ มันสิมาเลยยายก็สิยันจังสิกระพวกออกโลดได้แม่นเบิดเลาะนำมื้อนี้นั่น
ปีปีใดเริ่มที่จะเป็นหมอตำแยนี่
ว้าย บ่เยอะหรอกมันบ่ชื่อนะ
อายุอายุอายุเท่าใด
อายุเจ็ดสิบห้าแล้วเดี๋ยวผม
บ่แม่เว้าตอนนั้นนะอายุเท่าใด
ประมาณประมาณบางหกสิบกว่านี่นะ
เป็นหมอตำแยตอนหกสิบปีนี่
เด้อจ้ะ
ตอนอายุหกสิบ
เอออายุหกสิบนี่ห้าสิบหกสิบเลยเนาะยาเนาะ
เออว่าหาสิบหก
แสดงว่าเป็นหมอตำแยมานี่ว่างสิบกว่าปีนี้
จ้า
อ๋อบ่ได้
แต่คุณมื้อนี่เพิ่นก็ว่าเอายายไปประชุมอยู่นะ หัวหน้าเอายายไปประชุมแล้วเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด
บ่แม่นเป็นตั้งแต่อายุสาวสามสิบเนาะ
บ
บ่แม่น่บ่แม่นอายุสาวสามสิบเนาะมาเป็นต่อนหกสิบ
บ เออเป็นตอนห้าสิบหกสิบนี่ละ
ครับ เอาเอาลูกออกได้นับไว้บ่ครับจักคน
โอ้ยก็บ่แล้วหัวหน้าบ่ได้นับได้
บ่ได้นับบ่หนึ่งสองสามบ่
เออบ่ได้นับ
ประมาณได้เท่าใดครับประมาณ
ก็เบิ่ง
ได้บ่จักร้อยคน
บ่บ่ฮอดดอก
อ๋อ
ก็มีแต่ในภูมินี้เลยเนาะยาเนาะ
อ๋อครับ
ก็มี มีอานี้อาอาเบกอาเล็ก
อืม
อีตุยโอ้ยก็หลายเติบอยู่ดอกหัวหน้า
วางเศร้า
อืม
หลายอยู่
อ่ะประมาณเอาเลยวางเศร้าเนาะ
ว่างซาวว่างซาวนี่ล่ะ
บ่ได้มีตายจักคนหรอวะ
บ่นะ
รอดพ้น
รอดเบิด
มีมีคาถาอยู่บ่
บ่มี
อันนี้ละแพนเพิ่นนี่หวัดดีนะดะ
เอตาวันนี้
ครับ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 อันนี้ซื้อพี่ยังอันนี้นะ
พ่อใส่จันโคตรแก้วกายผัวยายนี่แหละอันนี้
แม่นบ่เอาเอามานั่งใกล้กันดู
จ้า
นั่งนั่งคัตมาดก็ได้เอาตามสบายตามสบาย อันนี้ชื่อพ่อตายังก็ครับ
พ่อใส่
พ่อใส
พ่อใส
จันโคตรแก้ว
พ่อใสจันทร์แก้ว
พ่อใสจันโคตรแก้วพ่อใสนี่เป็นคนคนเผ่าโซ่เฮาเนาะ
พ่อโซ่
เอ่อพ่อใสนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
เหมาะ แปดสิบสองปีเมียเด้จ้ะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบ่อันอันย่านเมียอยู่บ่
<laughs> ย่านตัว
ย่านบ่
เออย่านเมียเลย
แม่นบ่
เออ
ยายยายหายเราบ่เราเราถึงยาน
กะเทื่อหายก็หายอยู่หัวหน้าเทื่อบ่หายก็บ่หาย
บ่แล้วตาพัดไปย่านอย่างเรา
เออ
เอ้า
ก็ย่านแล้วบ่
ไปกินเหล้าเมามายายก็หายตัว
กินเหล้ามาเขาก็ได้
บ่
เออ
ตากินหลายอยู่บ่ตา
เฒ่าแก่มานี่บ่
เช้ากินแล้วเดี๋ยวนี้
บ่เที่ยวบ่เล่นก็บ่
ตาเก้า
แต่เก่าแล้วกินอยู่
หายเนาะล่ะ
กินหลายเฮาใด
ไว้จนเมาคนเลยจนช็อก
จนซอก
ซอกตายพูน่ะ
<laughs>
เออสม
เข้าโรงพยาบาลพุ่นเลยหัวหน้าเอ้ย
สมควรถูกด่าอยู่ดอกไซ <laughs> โอ้เกิดอยู่ในบ้านอันนี้เลยเนาะ
เออก็อยู่ดี
โอ้เป็นไทโซ่เลย
ไทโซ่
พ่อแม่อันบอกบอกว่ามาจากไส
มาแต่เขาเกิดขมวนเขาว่า
อ๋อแสดงว่าบ่ผิดเนาะข้อมูลนี่เนาะ
เออ
เออแล้วอันอันภาษาโซ่นี่ยังใช้ได้คือเก่าบ่
เออได้อยู่
บ่ได้หลงลืมบ่
บ่บ่
กับบอลลืมก็ลืมนะยังว่าเล่าแหละหลายผู้มือ
เออครับสมัยยังน้อยนั่นคนในหมู่บ้านนี่เว้าโซ่ทั้งหมดบ่ครับ
บ่มัด
บ่มีเว้าย่อเว้าไทยบ่
บ่โซ่ บ่ไม่เลยบ่โซ่
อีมาโตแปลว่าหยังอีมาโต
มาโต้ก็เขาเอิ้นหมา
หมาบ่
จ้อ
หมาจ้อบ่
จ้อเขาเอิ้นจ้อ
จะเรียกตรีด
จิงรีดเขาเขา
เสีย
เอามานะมันหู
บ่ฮู้เลย
อ๋อ
บ่แม่น
จิงรีด
อ๋
ภาษาเจ้า
จิงรีด
เออบ่แม่นภาษา
อครับ
ภาษาเปิ้ล
เฮา
ภาษาลาวเขาได้จิงรีด
เออภาษาเฮา
ม่องท่องม่องเลาะเล่นหมู่บ้านเฮานี่มีบ่อนใดแน่
ก็เลาะหมดบ้านแล้ว
ก็เลาะหมดบ้านเลย
บ่เอาบ่อนแต่สำคัญไหมวัดก็ไปแล้ว
เออวัดกับไป
เจ้าปู่ก็ไปแล้ว
แล้วก็
โอ้ก็เบิดแล้วบ่นั่นน่ะ
กลับไปบ้าน
เบิด
ยาโปกับเบิดตอน
ถึงภูเด้
เทิงผู้
ทางผู้กับผู้แล้วก็
เทิงผู้กะผู้ละทำพวง
ทั้ง
ทำพ่วงพุ่น
เออทำพ่วงแล้วก็ทำเป็ด
อืม
ทำพวงไปไกลเฮาใดนี่
มีมีสองวัด
โอ้ไก่ได้
มีสองที่
นอนคืนหนึ่งผู้บ่
บ่
บ่บ่พอคืนดอก
บ่
ชั่วโมงเดียวก็ฮอด
บ่
บ่พอชั่วโมงดอกเออ
ไป ไปทำเป็ดใกล้ทำเป็ด
เออ
ถ้าเป็นได้ใกล้
ลูกอะ
ตาอันสมัยตะเก้าเรียนคาถาบ่คนไทโซเขาว่าเก่งคาถากับใกล้ชิดกับผีแม่นอหลีบ่
บ่บ่บ่โอ้ดิ
สมัยพ่อแม่เพิ่นมีอีหลีได้ล่ะ
สมัยพ่อแม่คนมีอยู่
เออสมัยพ่อแม่มีอีหลี
เออพ่อแม่ เว้าอยู่หากทั้งลูกเลยหากเว้าบ่ได้บ่มีบ่บ่
บ่ได้เรียนไว้บ่
บ่ได้เรียน
พ่อชื่อหยังก็พ่อของพ่อ
เก๋
อีตาเก
เออตะเก๋
เพิ่นเรียนคาถาบ่อันนี้
ก็บ่ได้เรียนกระตาอย่างไรเราก็
สมัยตะเก้ามีจำบ่มีจำที่เว้านำปู่ตานี่
เออก็มีจำอยู่ว่า
ยังเห็นอยู่บ่
ยังเห็นอยู่
ชื่อตาหยัง
ตาไปเจอ
มือนี่เอาตูโมยนี่
บ่ตุดเก่าๆแล้ว
ว่าว่าตะเก้านะ
กูไปเจอตาย
พอตู้กระแต
พวกกระแตพวกกระแต
พุ่นแล้วอือโนะหญ้าพอตู้กระแต
อ๋อ เพิ่นก็เว้าภาษาโซ่
ก็ว่าประชาชนแหละ
อืม เขาว่าว่าถ้าแม่นเฮ็ดผิดคลำอย่างนี้มีฮอดเสือฮอดช้างย่างกลางคืนแม่นอหลีบ่สมัยเก่าเคยเห็นบ่เคยเห็น
แม่นได้ แม่นได้
บ่ลูกก็บ่ บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
พ่อแม่ละเห็นอยู่
พ่อแม่นะเห็นอยู่
พ่อแม่เว้าอยู่
เออ
เออเพิ่นเล่าให้ฟัง
อื
เพิ่
ม
อะนะ
นเว้าให้ฟัง
คันว่ายามเดือนสามจังซี่ลูกเอ้ยเพิ่นสิเข้ามาก็เลาะบ้านอูดอูดอูดเลาะไปจังซี่
อืม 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 คู่มื้อนี่บ่เข็ดแล้วบ่
บ่มี
หาเด็กน้อยไปเฮ็ดเล่นกันม่านทางแนวนี้น่ะยังมีอยู่บ่แนวเพิ่นมาเฮ็ดแต่เก่าบ้านผม
บ่บ่มี
บ่บ่
มีได
มีก็มีแล้วมาแล้วก็มาเลยบ่
ฟานแล่นเข้าบ้านเสือแล่นเข้าบ้านโลดไดแต่เก่า
บ่มีอันนี้ บ่
บ่มีเนาะเจ้าของเด้ไปเฮ็ดเข้าม่านจักคน
เออ โอ้ย บ่มี บ่มี
บ่หลงเว้ย
เดียวเมียเดียวเลย
เกือบถูกเมียตาบเนาะ
เออแม่มีแต่เมีย
เก่าเป็นแนวใดดงช้างดงเสือบ่
ก็บ่
เว้าแต่ก่อนไหม
คุณได้
เว้ายังน้อยพู้นน่ะ
แต่พ่อและแม่พุ่นบ่
เออ
เออ ก็มีแล้วมีช้างมี
บ่มีสาง
มีแต่ลิงอิหยังอะลิงก็เออ
มีลิงเอออ๋อได้ได้เป็นอันเป็นหยังเขาจังมาตั้งหมู่บ้านอยู่นี้คือบ่ไปตั้งบ่อนอื่น
จักแล้วพ่อแม่เขามาตั้งอยู่พี่ เออ
ว่าแตกบ้านว่า
อ๋อมาตั้ง
แตกบ้านแตกเมืองเลยก็มาอยู่พี่
แตกมา
คานคานต่อคานหนูออกมาปี
เออมันฮ้อน
แตกมาจาก
คน
ย่า
บ้าน
คนตายอะนะ
เว้าให้ฟังนะ
เพิ่นว่าแนวใดเกาะ
เพิ่นว่าแตกบ้านแตกเมืองมันเป็นมักหิดาดมันคนตายหลายแต่กี้อยู่ในบ้านง่ายย่าเว้าน่ะ
อ๋อ บ้านอันที่นี่นะ
บ้านอันนี้บ้านหนองแวงนี่แล้วบ้านนี้ก็เลยออกมาอยู่นำผีอยู่นำสวนนำสวนพี่
อืม อื
เออคนนี้นะเกิดอยู่นี่
ม อ๋อที่รักนี่นะ
จ้า อันนี้นั้นเอาผู้เฒ่ามาสัมภาษณ์
ก็ไม่เดี๋ยวถามก็ตาอันอันยายนี่เป็นคนบ้านใดเกาะ
คนทางพูนหักแต่แม่อยู่กสินได้
บ้านบ่เกิดอยู่ไส
เกิดอยู่บ้าน
บ้านหนองแวงนี้
บ้านหนองแวงพูน
ตานี่เป็นคนบ้านนี้
เอออยู่บ้าน
เป็นคนบ้าน
เฮ็ดได้ใดจะไปคุยผู้สาว
เอ้าไปคุยชัว <laughs> มักเขาแล้วก็เริ่มไปคุย
มักแนวใดคือมันก็หลายผู้สาวก็หลาย
บ่มันมักแต่เรา เออ
บ่แม่นย้านเมียบ่จังเว้าแนวนี้นะ
ว้ายญาติเมียปะ
เป็นเป็นหยังเห็นแล้วมักโลดบ่
เออ ไปเล่นแล้วก็มักเลยแล้ว
เอาคือง่ายใจง่ายแท้
ว้ายมันมักเด้เนาะ
มันมักบ่ได้ว่า
ว้าย
ตุ้ยก็ตุ้ย
เออ
แล้วเฮ็ดได้ใดจะไปเล่นนำเขาครับไปคุยแนวใด
ว่าไปคุยว่าเจ้าจะเอาคอยบ่แต่แล้ว
มันโมเมนต์คุยแล้วนำไปขอแล้วอันนั้น
ก็ขอแน่ก็ว่าหยอกกันเลยวะ
บ่
เออ
ยายอันใช้เวลาปฏิเสธจักมื้อตอบเลยบ่หรือว่า เล่นโตซะก่อนหลายมื้อ
โอ้ก็เล่นตัวสักก่อนเลยเนาะ
จากมือจากมือ
บาสี่ห้าหกเที่ยพุ่นละจังบอกว่ามักเนาะ
แต่ที่จริงนะมักแล้วบ่
ก็บ่มักมาเลยได้ให้เอาพ่อแม่ให้เอาก็เอาได้ว่าพื้นผัวนี่พ่อแม่เอาได้
เอา โอ้ตายแล้วเป็นเรื่องไป
ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามัก
เพิ่นว่าพอสมควรบ่
เออพอสมควรมากพอสมควรอยู่หักพ่อแม่ผู้เฒ่านั้นมากผู้นี้
เห็นดีเห็นงาม
ก็เลยเห็นดีเห็นงามเอาผู้นี้แหละลูกเอ้ยก็เลยเอา
ผมเบิ่งยายแต่เก่าตกเป็นคนสวย
เอา
ต้องมีผู้บ่าวหลาย
เออกระถาม
ผู้บ่าวมีจักคน
มีหลายอยู่บอก ว่าไม่หลายเติบพุ่นแล้วถามเรา
บ่ บ่แม่นหมู่ไก่น้อยผู้บ่ อันผู้มักอลีก็มีอยู่บ่
บ่อึด
โอ้
หักบ่เอาพ่อแม่บ่ให้เอา
พอไว้ให้เอาคนนี้โอ้เสื้อฟังเนาะ
พ่อแม่เอา
บ่ได้แล่นน้ำกันหรอวะ
บ่เลยเว้ยเนาะ
ค่า ค่าดองเท่าใดยาย
หกร้อย
ของยายเท่าใดก็
หกร้อย
นั่นซ้ำกันได้
อ้าว ว่า สิควายเด้งัวเด้
บ่มี มีแต่ค่าดองหกร้อยเบิดเท่า
อาหารการกินเด้เลี้ยงแขก
กับเงินสองทองอันหมูเฟอหมูมัน
หมู
อ๋อเหล้าเด้จ้ะ
เหล้าก็ใส่ไฮโลอันใส่เหล้าโทเฟอร์มันนี่แหละพ่อห้าหกเดือนนี่แหละแต่กี้มันใส่เหล้าโท
อ๋อ เลี้ยงหมดจะคืน
ก็บ่มีได้จักคืนแล้วหัวหน้าจะ
เลี้ยง สูตรขวัญบ่
สู้ขวัญโอ้สู้ละบ่แต่เก่าแต่ก่อนสู้ขวัญได้
สูตรขวัญเนาะ แล้วผู้ใดสิสูตรมื้อนี้
ก็ได้
บ่มีแล้ว
จัก
เอาเดี๋ยวนี้จะไปหาผู้สาวมาแล้วให้ผอ.เพิ่นสูตรจะแต่งสมมุติแต่งนะ
มีผู้สู้แหละ